สวัสดีครับ วันนี้ พี เค ก็จะพามาชม หอกลาวใต้นะครับ หรือหอกอัตตปือ นะครับ มีทั้งหมด วันนี้มีสามเล่มนะครับ มาให้ชม ก็จะเป็นรูปแบบของหอกที่ ที่ไม่เหมือนกันนะครับ <coughs> อ่ะเล่มแรกก่อนเลยนะครับ เล่มแรกเนี่ย ทรงจะประมาณนี้เนาะ ตรง คอนี้นะครับเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็มีการแกะสลักลายนะครับ ส่วนตรงเนี้ย คาดว่า อาจจะเป็นสำริดหล่อหรือเป็นทองเหลือง นะครับ ก็จะมีลายประมาณนี้ นี่เป็นลายก้นหอย นะครับ ก็สวยงามนะครับ ทำละเอียดสวยงาม น่าจะเป็นงานหล่อครับ นี่นะครับ <coughs> ใบหอกนี่ยาวประมาณหนึ่งฟุตนะครับสิบสองนิ้ว นะครับ ด้ามเนี่ย มันจะ สับสนกันอยู่ระหว่าง ต้นสนาดกับกับหวายสิวัง แต่ทั้งสองอย่างเป็นหาเป็นเป็นไม้ที่หายากนะครับ อ่าอันนี้เล่มแรกเนาะ เล่มที่สองเล่มที่สองนี่ทรงทรงใบจะคล้ายๆกับเล่มแรกนะ เหมือนกันเลย ขนาดก็เท่ากันด้วย นะครับ ตรงคอหอกก็จะมีการแกะแกะลายพอสมควร แต่ตรงเนี้ย คาดว่าเป็นทองแดงนะครับ อันเนี้ยน่าจะเป็นสำริดหรือทองเหลือง อันนี้เป็นทองแดง ดูสีนะจะต่างกัน แต่ลายจะเหมือนกันนะครับ เป็นลายก้นหอยอย่างนี้นะ นะครับ ลายตรงนี้นะจะเหมือนกัน นะครับ แต่ใบหอกนี่เหมือนกันเลย นะครับ แต่โลหะที่เอามาใช้เนี่ยจะต่างกัน นะครับ อ่า ทีนี้มาดูเล่มที่สามนะ เล่มที่สามทรงใบไม่เหมือนคนอื่นเขานะครับ จะยาวกว่า จะออกลักษณะเป็นเรียวๆนะครับ <coughs> นี่นะฮะดูนะ แต่โคนนี้ก็จะมีความคล้ายๆกัน โคนนี้จะออกสี่เหลี่ยมกว่า แต่เล่มนี้พิเศษนะครับ ตรงที่ว่าตรงคอเนี่ย น่าจะเป็นการ แกะหรือว่าเป็นหล่อนะฮะ ผมไม่แน่ใจนะครับ เป็นงานงานแกะสลักหรือว่างานหล่อ นะครับ ตรงเนี้ยเพราะว่าสองเล่มแรกเนี่ย คอจะมาหยุดที่ตรงนี้เนาะ แต่ตรงเนี้ยคอจะยาวมาถึงตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีการแกะแบบนี้เอาไว้ แต่ตรงนี้เป็นเหมือนบัวนะฮะ เนี่ยแกะไว้เหมือนบัวเลยนะฮะ เหมือนคอบัวอะไรประมาณนี้นะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าเล่มนี้มันเป็นทวนหรือว่ามันเป็นหอกนะครับ แต่ตรงเนี้ยนะครับ ก็จะเป็น น่าจะเป็นทองเหลือง แต่ไม่ใช่งานหล่อนะฮะ น่าสันนิษฐานว่าเป็นงานแกะ นะครับ แกะภายหลัง อาจจะเอาทองเหลืองมาหุ้มไว้แล้วก็แกะแกะลาย แกะลายให้เหมือนพวกนี้นะ อ่า นี่นะครับ ก็จะมีความ ต่างกันนะสามสามแบบสามเล่ม นะครับ ทรงนี้ก็สวยนะหายาก ความยาวพอๆกันแหละครับ ของส่วนคมหอกเนาะ เนี่ยจากส่วนคม คอตรงนี้เนี่ยที่เป็นส่วนคมนี่นะครับยาวพอๆกัน ประมาณสิบสองนิ้วนะครับแต่จะมีความแตกต่างกันบ้าง นะตรงรายละเอียด ครับแล้วก็โลหะ นี่ผมอยากจะให้ดู นะด้ามนะครับด้ามทั้งทั้งสามเล่มเนี่ยนะครับ เป็น เป็นพืชนะครับเป็นไม้แต่ไม่ใช่ไม้ไผ่นะฮะ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรบางคนบอกว่าเป็น เป็นหวายสิวัง บางคนบอกว่าเป็นต้นสนาด นะครับบางคนบอกว่าด้ามเป็นต้นสนาดที่มีความ เรียกว่าอะไรหายากแล้วก็ มีความเชื่อนะครับว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ นะครับ การพูดผีได้อะไรประมาณนี้นะฮะอันเนี้ยก็ ก็หาข้อมูลกันต่อไปแต่ในประเทศไทยไม่มีนะครับ พวกเนี้ย นะครับผมก็หาข้อมูลอยู่ว่าจะมีพื้นที่ไหนที่มีบ้าง ก็ไม่มียังยังไม่มีข้อมูลนะครับ ว่า ว่าเราเจอไม้ประเภทนี้ มันไม่ใช่ไม้ไผ่มันเป็นหวายหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นต้นอะไรสักอย่าง นะครับซึ่งหอกอัตตปือที่เดิมๆเนี่ยจะมีเจ้าตัวเนี้ย ที่เป็นด้ามนะครับถ้าเป็นอย่างอื่นเนี่ยมันจะไม่ใช่ของเดิมนะถ้าเป็นไม้ไผ่เป็นอะไรเนี่ยไม่ใช่ของเดิมแล้ว ของเดิมต้องเป็นไม้ชนิดนี้เท่านั้นนะครับ ซึ่งทำให้หอกอัตตปือเนี่ยมันจะมีความที่ ที่ไม่เหมือนกับ ดูแล้วก็ดิบๆนะครับ ดิบๆเดิมๆอ่ามันก็เลยทำให้มันมีมันมีเอกลักษณ์มีเสน่ห์ของมันในแบบที่ว่าอ่า ตรงด้ามนี่แหละครับอ่านะครับ นี่เนาะวันนี้เอามาให้ดูเป็นสามเล่มนะครับ อ่ะ พอ จะได้เห็นว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างเล่มนี้พิเศษนะ ลักษณะ ผมเดาไม่ออกว่ามันเป็นการตีขึ้นมาหรือว่าเป็นงานหล่อ นะครับ อาจจะเป็นงานตีแล้วก็มามาแกะ ลายในภายหลังหรือว่าจะเป็นงานหล่อก็ได้ นะครับ อ่า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับเอามาให้ชมกัน เป็นงานของอัตตปือนะฮะ หอกลาวใต้เป็นหอกซัดนะครับจัดอยู่ในประเภทพวกหอกซัดนะครับ อ่า โอเคคลิปนี้สวัสดีครับอ่าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ